I'm pleased that my device working quite well. Anyhow, so we chant first together for the blessing for Ajahn Chao Kun, Denmark. His birthday today, I mentioned to him already, and just send a gift for him for his birthday on the 19th by the monk from Thailand who came this morning. And I said, okay, happy birthday for หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระวิสุทธิวิงทเวเทศ อาจารย์ สุทธิพงศ์ สุทธิวังโส the abbot of Wat Thai Copenhagen in Denmark. So our friend who would like to be in his temple, he's welcome. After spend the time in our temple here, and then you can spend the time over there for Vatsa or more. That another temple that we have opportunity to offer our service to the Buddhism in Europe. Now we chant together, please. นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโก นิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
เวทิตาโพ
เวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุค เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปา หุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ กรณียมันตากุสเลนะยันตังสันตังปะดังอภิสเมจะสักโก
อุชุจะสุชุ
จะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานิสันโตสกโกจะสุภโรจะอาป โยจะสันลาหุกาโวติสันตรินติโยจะนิปโกจะอาป โหกุเลสุอนันุเกโทนะจักโกตังสมาจ เกนจิเยนะวินโยปะเรอุปวัตยงสุขิโน
วาเหมิโนโหตุสัพ
เพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เกจิปานะพวนตาทิตาสาวาทาวราวาอนวเสสาติกาวายเย ตาวามัชฌิมารัสกาอนุกตุลาติทาวายเยจะอเจน เยจะตุเรวสันติอวิตุเรภูตาวาน
สัพพเวสีวาสัพเพ สัตตาภวันตุสุขิตาตัง
นปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยตกาตจินังเกณจิปยา สนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสะดวกเมต ยมาตายถานิยังปวดตังอายุสาเอกปวดตมนุรัง เอวัมปิสาปะพุเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง ตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง
อุตังอตุ
จติริยันจะสัมภาตังอเวรังอสปาตังเตทันจารังนิสินโน สยานโนวายาวตาสวิกตเมต เอตังสติงอธิตยพระมเมตังวิหารังอิทมาหุเตเตนจานุปคัม
มาสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัย
ยะเขทังนะหิชาตุคาปัสยยังปุณเรติ เตียโพจังโคสติสังขาร ธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมเปียติปัสสติโพ
จังคาจตตา
ปะเรสมาตุเปกโพจังคาสัตเตเตสัพปดาสินามุนินาสัมมดัง ตาภาวิตาปหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพ นายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพ
ปทา
กัสมิงสมัยเยนะโทโมคัลลานันจกัต
สปัง
คิลาเนโดขิเตดิสวาโปจังเกสัตตเตสยิเตจะตังอภินัน
ทิตวา
โรคามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุ มตาปหินาเตจะ
เยรังเยนะ
ปิปิลิโตจุนเทเรนะตันเยวปัน
ปิตวานะสาครัง
สัมโมทิตวาจะอาปาทาตัมหาบุทธาสิทาน เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตาปหินาเต พาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัต นุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
Now the special chanting offered to ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศ์วิเทศ the Abbot of Thai Denmark วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร in Denmark, for his birthday today special.
เอวเมสุตัง เอกังสมัยยังภควา สกเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเหวะอรหันเต หิ นาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปิเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆานจัง อาตาโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโห เสียง อายังโคภควาสังเกสุวิหารติกเปลวัตุสมิงมหาวเน เตหิภิกขุสเตหิสัพเหวะอรหันเต หิ ดาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปิเยนะสนิปติตา ภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆานจัง อาตาโคจตุ เยนะภควาเตนุปสังกมัยยา มา อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก กคาถาภาสยามา เต อาตาโคตาเทวตา สยถาปินามาภลวาปุริโสสมินจิตังวาภาหังปัสสาริยา ปาสาริตังวาภาหังสัมมินใจ ยา เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันรหิตาภควโต ปาตุระหังโส อาตาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังโส เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเก
อิมังคาทัง
อาภา สิ เทวกายา สมังคตัง อา คตังอาอิมัง หามมาสมัยยัง นาคิตา เย วะปารัง เจตสังขารติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภา สิ ตรัส จาภิกาโว สมา หังโส เจ ตังอัตตโน โกจุกามกังโส สารถิ วาเน ตา นิคาเหตวา เอ็นตริยานิรักขัน เดปันติตา ติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอาภา สิตวา คี ลัง เชตวา บาลี คัง เอ็นดาคี ลัง โอ หา จา มาเน ยัง เต จารันติสุทธา เวมาลา จัก ขุมาตา สุทันตา สุสุนาคา ติ อาตาโคอปราเทวตาภควโตสัน
ติเกอิมังคาทัง
อาภา เส เย เก จิพุท ธังสารนัง สาตา เส นะเต หามินสานติอาปา ยาภู เม บา ยามา นุสังเท หัง เดวกา ยัง ภาริปุเรสันติ เตโสอัตถลาโทสุกิโตวิรุณโหบุต สเนอโรโคสุกิโตโหหิสหัสสะ หิยาติปิโสอัตถลาโทสุกิโตวิรุณโหบุต
สาสเน
อโรโคสุกิโตโหหิสหัสสะเพหิยาติปิโสอัตถลาโท
สุกิโต
วิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตโหหิสหัสสะ หิยาติภิอายุโทพลโทเทโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัน ตาเมธาเวสุขังโสอติกาจติอายุงทัตวาพลัง ทีกายุยัสวาโหติยาทยาทุปปัจจติ ติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติ ภวันตุเต
Happy Birthday อาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิวงศ์วิเทศ The Abbot of วัดไทย ไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร Now he's here with us ถวายอาจารย์ถวายความเคารพครับอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
ครับทั้งพระสงฆ์ทั้งปวงวัดพุทธ
ขอบพระคุณมาก
ครับผม
ครับผม
ก็ ดีก็ได้ยินการสวดมนต์
ขอบพระคุณครับ
Now he's the head monk is here. He listen to our chanting now.
ครับได้ครับ
Thank you very much. The monk here วัดพุทธประทีปนะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ Like to say anything here?
ครับผม ขอบพระคุณครับ Thank you so much for your kindness for chanting for my birthday, 76 years old. Thank you.
Thank you. Thank you very much อาจารย์ Thank you very much นี่ก็คือการสวดมนต์ถวาย วันเกิดอาจารย์เจ้าคุณเจ้าวาดวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร ซึ่งท่านก็เข้ามาในรายการพอดีก็แล้วก็ท่านก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่เราสวดเนี่ยก็รูปท่านก็ขึ้นนะครับ
ครับ
นิมนต์นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับดีครับ
You see, now we can chant and get the people come together in their birthday and their picture on being seen on the screen. That's very good, isn't it? And this is how we approach to those who have been working for Buddhism for years. And he's 77 years now. Is he said 77? What, how old was he say? Huh? 76 or 77? <laughs> Is it? <laughs> I don't know. I forgot. ก็ญาติโยมนะวันนี้ก็ได้ถือว่าได้การสวดมนต์ Now come to the end of the evening chanting, page 33.